สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาทำซุปหน่อไม้แห้งนะคะ หน่อไม้แห้งจากเมืองไทยเวลาจ้าพี่น้อง ใส่เป็นต้มยะนางแล้วก็น้ำจานขัว กินให้แซ่บนี่คือใส่บักแตงนั่นด้วยพร้อม ขูดบักแตงใส่เด้อพี่น้องเด้อ เอาะใส่น้ำยะนางก่อนแล้วก็จั่งมาขัวพริก หอม นะคะ หอมกระเทียม คั่วแยกนะคะ น้ำยะนางนี่ข้นๆเด้อพี่น้องแฮ่งข้นแฮ่งแซ่บเด้อพี่น้อง ยิ่งข้นยิ่งอร่อย นี่จ้าพี่น้องผักตัวเปียเอามาหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ละ ลวกก็ได้นี่พี่น้องนี่เป็นแนวนี้นะ ลวกกินกับซุปหน่อไม้เนาะแม่เนาะตอนนี้เราทำสองแม่ครัวนะคะ เห็นบ่ มันเหมือนผักกวางตุ้งเลยแล้วก็ อันคือผักกระจ่อนบ้านเฮานะคะพี่น้อง สีสันก็จะประมาณนี้แล้วก็คันเฮาลวกแล้วนี่แม่ก็ไปนอกน้ำเย็นอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ นี่เรียบร้อย แม่ขวดลงเรียบร้อยกวกเสียงดังกวกๆเลย พี่น้อง ซุป หน่อไม้แห้งจ้า อันนี้เด้อพี่น้องตัวอันล้างไว้ก็สิลวกก็สิอ่อมแหน่จั่งซี้นะคะอันนี้คือเลือกเราเอามาล้างน้ำ อือฮึ นี่ เหมือนผักกวางตุ้ง บ้านเรานั่นล่ะพี่น้องนี่ ล้างมีแต่ยอดอ่อนๆมันที่เอามาเมื่อวาน นี่อันนี้ดอกจุ๋มๆมันเด้อค่ะ ดอกจุ๋มๆมัน คือผักกาดหินนี่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ อ่อนๆอ่อมใส่ไก่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอานอกน้ำเย็นนะคะพี่น้อง หมุนน้ำออกนะคะพี่น้อง เอาน้ำต้มออกแล้วให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็ ใส่น้ำเย็นค่ะนอกน้ำเย็นนะคะ นอกน้ำเย็นก็เอาขึ้นได้แล้วมันก็จะออก กรอบๆนะคะพี่น้อง กรอบๆสุกๆ ผักสดเราก็มีนะคะ ผักซี่นี่ซื้อมาจากตลาดนัดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อวันจันทร์ไปตลาดนัดจันทร์ที่ผ่านมา มาเมี่ยงใส่กับซุปหน่อไม้แล้วก็ลวกผัก กินอาหารแบบบ้านๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ลวกผักนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง กินกับป่นก็แซ่บแล้วก็กินกับซุปหน่อไม้นะคะ พี่น้องว่าสิเป็นผักสดผักลวก เอาคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้เด้อจ้า คลิปสั้นๆอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า